กวาง เอบีนอร์มอล ประกาศขายเรือนหอหลังยุติชีวิตคู่ เห็นราคาบ้านคนแห่สนใจเพียบ งานนี้ดูท่าจะกลับมาคืนดีกันยากซะแล้วค่ะสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มกวาง เอบีนอร์มอล หรือสิริสินโชควิจิตรกับอดีตภรรยาสาว น้ำหวานพิมราเจริญภักดี เพราะหลังจากที่ทางด้านฝ่ายหญิงออกมาประกาศว่าเลิก ตามมาด้วยฝ่ายชายออกมาแฉถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จากนั้นทางด้านแม่ของน้ำหวานก็ออกมาโพสต์ฟาดเดือด ล่าสุดนักร้องหนุ่มได้ประกาศขายบ้าน ที่เคยเป็นเรือนหอใช้ชีวิตคู่อยู่กับอดีตภรรยาย่านพัฒนาการ โดยนักร้องหนุ่มได้โพสต์ทั้งบริเวณหน้าบ้านและในบ้าน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ขายบ้านหรูใจกลางเมืองพัฒนาการ สามสิบแปด บ้านกวางเองครับ เนื้อที่ แปดสิบสอง ตารางวา สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่จอดรถได้ สอง คัน ต่อเติมหลังคาโรงรถให้แล้ว สวนพักผ่อนหย่อนใจขนาดกำลังดี บ้านอยู่ต้นๆโครงการ ใกล้คลับเฮาส์ สระน้ำเกลือฟิตเนส บริเวณโดยรอบ ร้านอาหารอร่อยเพียบ ใกล้ทองหล่อ เอ็มควอเทียร์ โรงพยาบาลสมิติเวช โรงพยาบาลกรุงเทพ เข้าออกหมู่บ้านได้หลายทางพัฒนาการ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบแปด สี่สิบสี่ ออกอ่อนนุช ศรีนครินทร์ได้ใกล้ทางด่วน คลองตัน และมอเตอร์เวย์ รถไฟฟ้าศรีนครินทร์ ราคา สิบหกจุดห้า ล้านบาท ราคาไม่ผ่านนายหน้าครับ